นี่ครับผม สั่งมาแล้ว หนึ่งร้อยบาท จะมาใส่กับ ล้อจักรยานตัวที่ทำไปเมื่อกี้ ทำไปคลิปที่แล้ว แล้วก็ผมก็ไปกลึงสเตอร์หน้า จานหน้าของจักรยาน แล้วก็จะมาใส่ตรงนี้ นี่ครับ ใส่เข้าไป กึบ ก็จะพอดีเลยครับผม โอเคครับผม ประกอบเสร็จก็จะประมาณนี้ครับ ผมจะใส่กับล้อตัวนี้ครับผม นี่ครับ เนี่ยก็จะใส่พอดีเลย นี่ครับ เห็นไหมครับผม ใส่ได้เลยพอดีเลย เห็นไหมครับ ต่อไปผมก็จะเอาไปใส่กับจักรยาน นี่ครับ นี่คือแกนเฟาครับผมใส่เข้าไป นี่ครับ